มองมองตรงก่อนลูกมองมองตรงมองตรง
วิดีโอ
มองตรงกลางก่อนนะ
คือผมจะพูดพูดพูดให้ให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องหนึ่งว่า ผมว่ามันสนุกดีนะที่เพื่อนๆได้เห็นนะเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้เหมือนคู่คู่รักนักแสดงทั่วไป ที่ว่าคุณจะต้องมีความลับมีเรื่องอะไรไม่พอใจแล้วก็เก็บอยู่นั้น คือผมผมกับเขาเริ่มมาด้วยทุกอย่างเราเริ่มจีบให้ทุกคนได้เห็น เริ่มคุยให้ทุกคนได้เห็น พวกคุณก็ต้องรับให้ได้ในทุกมุมมองด้วย ไม่ได้แบบว่ามองแต่เรื่องอะไรนะ
찰리 가 지금 뭐
เรื่องที่สวยงามอย่างเดียวหรือสิ่งที่พวกคุณคอมเมนต์กันหรือว่าต้องการแค่ว่ามุมที่สวยหรูมุมที่สวยหรูถ้าพวกคุณต้องการงั้นจริงๆอ่ะผมก็ทำให้ได้เหมือนกันแต่ผมไม่ชอบเพราะว่าเราเริ่มกันมาอย่างเงี้ย
우 리 는 라이브 통해 서 막 사 랑을 시작 하기 때문 에 예쁜 모습 만 보이는 게 아니 라
ผมก็ว่าก็ได้เห็นกันหลายมุมมอง แต่ว่าอะไรแบบอีกหลายมุมมอง ตัวผมก็ไม่ได้แสดงออกมาทั้งหมดก็ยังมีเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยแค่ว่าเอาให้เพื่อนๆได้เห็นตามจริงเท่าที่มันเป็นไปได้อะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมกับเขามากๆจริงๆอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
ถามกามินบ้าง หลังจากที่กลับเกาหลีไปรอบล่าสุด
อืม
ทราบไหมว่าดราม่าตามมาเยอะมาก มีดราม่าเยอะมาก
그리 고 한국 돌아가셨을 때 드라마 생긴 게 알고 있는지
아, 그럼요. Yes.
รู้อยู่แล้วค่ะ
อืม
มีความไม่สบายใจบ้างไหมคะ อยู่ที่โน่นน่ะ ตอนทราบ
그리고 혹시 스트레스나 불편한 점 있으신지 드라마에 대해서.
어, 근데 저 드라마는 괜찮은 것 같아요. 왜냐면 저는 뭐 드라마가 안 좋게 흘러가면 뭐 언제든지 저도 찰리랑 마찬가지로 받아들일 준비가 돼 있고 그걸로 인해서 뭐 슬퍼하고 말고 어차피 드라마니까요. 그래서 뭐 안 좋게 결, 뭐 끝이 어떻게 될지 모르겠지만 안 좋게 흘러가면은 그냥 제가 비련의 여주인공 <laughs> 하면 되고 그리고 그냥 모든 뭐 드라마 어떤 드라마든 간에 어, 제 인생은 제가 사 는 것이 고 제가 행복한 게 먼저기 때문에 그냥 드라마는 딱히 신경 쓰지 않고 그냥 별로 개의치 않아요.
คนสัมภาษณ์มันไกลไม่ได้
그냥 제 행, 제가 가고, 가고 싶은 길, 제가 선택하는 길, 그게 제가 어, 그냥 후회 없는 선택이고 그러기 때문에 드라마는 별로 상관하지 않는 것 같아요. 아, 물론 사람이니까 슬프긴 하죠. <laughs> 근 데 괜찮아 요.
ก็คือ อาจจะมีเสียใจบ้างอะค่ะเกี่ยวกับดราม่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือมันมันเป็นมันเป็นแค่ดราม่าอยู่แล้วแล้วก็เรื่องมันเป็นอะไรยังไงอะค่ะก็คือตัวเขาก็พร้อมที่จะแบบยังไงตัวเขาก็คือเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่แล้วก็คือไม่ได้สนใจอะไรมากคือรู้แค่ว่ามันมีดราม่าแค่นั้นเองค่ะแล้วก็แบบยังไงเส้นทางชีวิตเขาเขาก็เป็นคนที่ตัดสินใจเลือกอยู่แล้วอะ
อืม อืมอืม อืมใช่ครับผม
แล้วพอหลังจากที่กามินกลับมาไทยอะค่ะ ได้มีการเคลียร์ใจกันหรือยังสองคน
หมายถึงว่าระหว่างตัวแน็กกับตัว
อ่า กับตัวกามิ
กามินอะไรอย่างเงี้
그리 고
นน่ะ
ยค่ะมีการแบบพูดคุยเคลียร์ใจกันไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
태국에 오셔 가지 고 찰리 랑 마음 이 마음의 문제 를 해결했는지.
อืมได้ได้ได้
Yes.
แล้วก็ตอบยาวๆได้เตเตพูดเสียงดังขึ้นด้วย
근데 뭐, 뭐, 저희, 저희가 어, 국적이 다르기 때문에 부딪히는 부분은 어쩔 수 없이 있어요. 서로 다, 다른 사람이고 다르게 태어났고 다른 곳에서 환경도 다르기 때문에 부딪히는 것은 당연하다고 생각을 하고 그냥 어, 모든 사람들이 다 마찬가지일 거예요. 서로 보완, 뭐 안 좋은 점이 있으면 보완을 하고 그리고 이해하고 경청하고 그리고 들어줄 어, 좋아한다면은 들어줄 수 있는 것 같아요.
ก็คือที่มีที่แบบว่ามาเคลียร์ใจกันแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็คือยังไงอะค่ะด้วยความที่กามินก็เป็นตัวกามินพี่แน็กก็เป็นตัวพี่แน็กต่างคนแล้วก็ไหนจะวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมันต้องมีทะเลาะกันบ้างอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราก็พร้อมคือถ้าเราชอบใครสักคนเราก็พร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็รับฟังเขาเข้าใจเขาอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยอมรับว่าชอบแล้วใช่ไหมคะกามินยอมรับว่าชอบแน็กแล้วใช่
อย่างแน็กล่ะคะ
คือ 지금
ไหม
โอ้ได้ยินด้วย
찰 리 좋아하 는 거를 인정했는지 여쭤봤어요.
อ๋อ
ดีดีดีที่ถามเยอะๆถามเยอะๆเออถามเยอะๆชอบลุ้นดี
รอคำตอบรอคำตอบ
아마 아실 분들은 다 아실 거라고 생각하지만 제가 여기에 있는 이유는 물론 여러분들이 뭐 좋아해 주셔서 감사하지만 여기에 있는 이유는 오로지 찰리 때문입니다.
ก็คือคนที่รู้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเออคือตัวเขาอยู่ที่เนี่ยค่ะเขาเขาขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยแล้วก็อยู่เพราะแฟนๆด้วยเหมือนกันแต่ว่าหลักๆอะค่ะเขาอยู่ที่เนี่ยเพราะว่าพี่แน็ก
แล้วแน็กล่ะคะแน็ก
ได้ได้ยินแบบนี้เดี๋ยวให้คุยก่อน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 ได้ยินแบบเนี้ยได้ยินแบบเนี้ยดีใจไหมแน็กอะ
ดีดีดีครับผมดีใจดีใจครับผมดีใจดีใจ
ดีใจไหม ใจฟูไหมใจฟูไหม
ใจฟูใจฟู
찰 리한테 이렇게 들었는데
โอเค
อันแน็กได้ยินแบบนี้แล้วจากปากเขาตรงนี้เลยแน็กรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตลกดีตลกดี ก็รู้สึกดีรู้สึกดีที่ที่ยินดีที่ได้รู้จักเข้าใจยินดีที่ได้รู้จักคือคือเขาเข้าใจอยู่แล้วแหละจริงๆก็ต้องบอกว่าตอนหลังเนี่ยเขาเข้าใจภาษาไทยขึ้นเยอะมากจนเราไม่สามารถนินทาอะไรได้แล้วนะฮะตอนนี้
ดีใจรู้จัก
이제 태 국어 잘 이해하 셔가 지고 뒷담을 할 것 같아요.
ก็คือ คือต้องบอกว่าในประโยคที่เราพูดเนี่ยการจับจับท่าทางของเขาหรืออะไรเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจการพูดคุยมากขึ้นแล้วผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมก็ดีครับให้อะไรมันเป็นไปตามที่แบบว่ามันต้องเกิดขึ้นแล้วเราก็จะพยายามทำให้ทุกสิ่งมันแบบ
그냥 자연스 럽게 흘 러가는 대 로 두겠 다.
ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็แคร์ความรู้สึกทุกคนด้วยอะไรเงี้ย
Yes.
แสดงว่าการกลับมาครั้งนี้ของกามินความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้นไปแล้วใช่ไหม
พัฒนาขึ้นเยอะมากเพราะว่ามันมันไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะถ้าผมจะพูดตรงๆอะไรเงี้ยครั้งนี้มามันก็เป็นอะไรที่แบบมีอะไรที่เหมือนที่เพื่อนๆเห็นอะมันดูเป็นอะไรที่แบบมี
올라가 고 있다.
ถ้าพูดตรงๆคือจริง ๆ ขึ้นเยอะความรู้สึกที่แบบว่าเราอาจจะตัวผมตัวผมนะ จะเล่นอะไรที่น้อยลง แล้วก็คือเหมือนใช้ชีวิตให้เหมือนแบบชีวิตจริงมากขึ้น แบบว่าคุยกันมากขึ้น แล้วเราก็จะพยายามออกมาให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นได้ได้มากขึ้นเท่าที่สุดที่เราทำได้ แต่ในบางเรื่องเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจที่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมากเกิน เราก็อาจจะแบบไม่ได้ให้เห็นไม่ได้บอกตลอด เพราะว่าเพื่อนๆก็น่าจะ
보 여줄 수 있 는 것도 있으 면 팬들한테 보 여주 니 까
ทราบอยู่แล้วอะเนาะผมว่าจริงๆเราเราโตแล้วเราดูกันออกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าในการตัดสินใจคำพูดอะไรหลายๆอย่างตอนนี้เหมือนวันนี้ก็พยายามอ่ะให้เขาได้พูดมากกว่าตัวผม
근 데 사 생활 일 은 그냥 우리 는 모 르 니 까 뭐
หรือว่าใครอยากรู้อะไรก็ถามเขาตรงๆแล้วก็ผมไม่ได้มีการเตรียม
궁금한 거 있으 면 그냥 가 민님한테 직접
อะไรก่อนด้วยก็ให้พูดกันให้
แสดงว่า
물 어봐
เข้าใจ
กลับมาครั้งนี้ก็คือมีการคุยเปิดใจเคลียร์อะไรกันมากขึ้นในหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะแม่
달라 고 하셨 어요.
มันมันไม่ต้องเคลียร์อะไรมากหรอกพี่ความจริงอ่ะคือถ้าคนเรามีปัญหาเราก็มีปัญหากัน เวลาแบบเรา we fighting ก็สนุกสนุกดีอ่าก็เป็นเรื่องที่มันต้องเจอกันอยู่แล้วนะครับผมแค่ว่าหลายเรื่องเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่ได้เข้าใจไม่ได้รู้ลึกว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นแค่ภาพข้างหน้า แต่ว่าตัวผมก็ไม่เป็นไรนะเราก็มีความสุขกับถ้าที่ทุกคนยังยังดูพวกเราสองคนแล้วสนุกมีความสุข ติดตามกันไปให้โอกาสเราแล้วก็คอยสนับสนุนเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบเราสองคนดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผม
แสดงว่าก่อนหน้านี้
แล้วนะ
หลาย ๆ อย่างที่แน็กค้างคาในใจได้คุยกับน้องได้ถามได้คำตอบหรือยังคะ
คุยคุยคุยก็เราคุยกันมากขึ้น
그 얘기를 많이 나누셨다고 하셨는데 약간 그 전에 찰리가 오해하는 거 있는 거를 해결했는지 답변 드렸는지.
ต้อง
Yes.
อืมต้องต้องบอกก่อนว่าหลายคนถ้าดูผ่านนี้เราอาจจะจะรู้สึกว่าแบบอ้าวมันคุยกันแล้วคุยไม่รู้เรื่องจริง ๆ ไม่ใช่นะครับ คือในเมื่อเรามีน้องล่ามมา แล้วก็ผมอยากให้ทุกคนได้ฟังสำเนียงของเขาหลายๆหลายๆอย่างจริง ๆ เนี่ยผมคุยกันเนี่ยหลังกล้องอะไรก็คือคุยกันรู้เรื่องจริงๆแบบคุยกันปกตินั่นแหละครับ แค่ว่าเราก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะเวลาเขาพูดแล้วก็ตัวผมก็พูดสลับกันบ้าง แล้วก็เห็นหลายคนก็บอกอยากให้น้องน้องล่ามพูดเยอะๆอะไรเงี้ยก็ให้พูดให้พูด
นะ ขอย้อนกลับไปถามที่เขาบอกว่า คนที่น่าจะรู้ความรู้สึกของเขาดีที่สุดนั่นนั่นคือเรา
ใช่ผมเลยบอกว่า
จริงๆ ในในเราอยากพูดอะไรไหม
จริงๆไม่ไม่อยากพูดอะไรมากนะครับ ก็แค่อยากพูดกับกับคนดูบางคน ผมจริงๆไม่ค่อยชอบพูดอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบบางคนอาจจะรู้สึกไม่ดี คือหลายคนเนี่ยชอบชอบมามาถ้าเราพูดภาษาตรงๆนะผมคนพูดตรงอยู่แล้วชอบคิดแทนหรืออะไรแทนแต่บางทีผมก็อยากเตือนสติพวกคุณแบบอ้อมๆด้วย
찰리가 자 기 마음을 잘 알고 있 다고
คุณอย่าลืมว่าผมเนี่ยคือคนที่อยู่กับเขาตลอดเวลา ผมรู้ผมเข้าใจอะไรมากกว่าสิ่งที่พวกคุณมาแบบสอนผมหรืออะไรเงี้ย แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ที่เข้ามาติดตามแล้วก็คือมาเป็นกำลังใจให้เราอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนหลังเนี่ยคือเหมือนมันมีหลายกลุ่มมากที่เข้ามาเพิ่ม แล้วก็มาทะลงมาทะเลาะกันอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกแบบอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบการที่ว่าเห็นคนมาแบบ ตีกันหรือทะเลาะกันอะไรมากมายอะไรเงี้ย แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ตัวผมก็ไม่ได้ชอบพูดหรืออะไร แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พวกคุณอะถามแล้วก็ยุยุคำถามมา พอไม่ตอบก็ว่า พอตอบก็ว่า พอนิ่งก็ว่า พอไม่นิ่งก็ว่า แต่สำหรับผมก็คือสนุกดีครับผมเป็นสี่เดือนที่เจออะไรมากมาย เจอความรักที่เข้ามามากมาย เจอความเกลียดชังที่เข้ามา เจอความจริงใจ เจอหลายๆสิ่งที่เข้ามา มันเป็นอะไรที่ว่าดีใจมากที่ในชีวิตครั้งหนึ่งได้มาได้มาผ่านประสบการณ์อะไรแบบนี้มันสนุก
เมื่อความรัก
รู้สึกดี
เมื่อความรักมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวมันเป็นสาธารณะขึ้นเรามีการประคองชีวิตของเราทั้งสองคนยังไงบ้าง
ผมเนี่ยเรียกว่าไม่ประคองอะไร <laughs> ก็คือพยายามทำให้ทุกสิ่งดีที่สุดเท่าที่ตัวผมทำได้ แล้วก็แล้วก็พยายามคุยกันให้ให้รู้เรื่อง จริงๆแล้วคุยรู้เรื่องคุยมากอยู่แล้วแหละ เราก็คุยกันทั้งวันตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่
저는 또 사람이기 도 하는데 어떻게 관리 하냐 여쭤봤는데
ต้องมีก็คือ เราทั้งสองคนหรือตัวผมเนี่ยจะจะคอยเตือนเขาตลอดกับสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นข้างหน้าว่าว่าอะไรว่างานมันจะน้อยลง
그냥 그 대로 놔 두고
คนจะดูเราน้อยลง คนจะมาหาเราน้อยลง คนจะรักเราแล้วก็ไปเริ่มรักคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องเจอแล้วก็ต้องยอมรับมันให้ได้ แล้วในเมื่อถึงเวลาคุณอยากจะทำอะไรก็ทำได้ แต่ว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมก็ยังต้องมีการควบคุมอะไรในหลาย ๆ อย่างก่อน
그래 도
เพราะว่าเราอยากให้เขาแข็งแรงด้วยตัวเขาเองจริง
어떤 점 은 좀 관리를 좀 해야
ๆผมจะเป็นคนดูออกว่าเมื่อไหร่
가민님에 대해서
ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีอยากไปไหนหรือทำอะไรหรือเจอนักแสดงผู้ชายคนไหนที่อยากเข้ามาแล้วปล่อยไปเนี่ยผมอาจตอนนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ปล่อยให้ไปเจอใครง่ายอะไรเงี้ยนะครับ
관리 했을 때 뭐 좀 어 그런 거 하 지 말 라 뭐 그런 것도 있 고
เพราะว่าทุกอย่างผมคิดว่ามันต้องใช้เวลา เพราะมันเหมือนกันว่าถ้าตัวเราไปอยู่ที่นู่น
난
ตัวเขาก็ต้องรู้ดีกว่าตัวเราเหมือนเราอยู่ที่นี่เราก็ดูออกว่าใครเข้ามายังไงไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือผู้จัดการนักแสดงหรือว่าใครที่
지 금 태 국에 어 처 음 왔 기 때 문에 천천히 아, 그 바 꿔가면 서 여기에 대 해서 좀 적응 하면서
อยู่ดีนึงของสร้างมาจับ คนที่ผมปั้นขึ้นมาแล้วไปทำงานเลยอะไรเงี้ยมันมีอะไรเยอะเยอะแยะมากมายนะที่เจอเจอกันตอนนี้
그렇 게
แล้วก็มีหลายคนที่พยายามเข้ามาในจุดนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็คือก็ก็ดีใจนะครับผมได้เห็นหลายคนนักแสดงลงมาทำงานกัน แล้วก็มาให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยคอยสนับสนุนเรา ไม่รู้พูดยังไงก็ต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบสนับสนุนกันมาสี่เดือนเนี้ยมันไม่ใช่เวลาสั้นๆเลยนะที่ที่เรายังมีคนรักมีคนเข้ามาดูเพิ่มเติมกันแบบนี้เป็นอะไรที่แบบดีใจมากๆขอบคุณมาก
เมื่อเมื่อกี้พูดถึงคนที่เข้ามาหากามินมันเป็นความรู้สึกหวงหรือห่วง
ๆอืมผมอะไม่ไม่นี่หรอกแต่ว่าเนื่องเนื่องจากหนึ่งทำไมผมยังไม่อนุญาตเหมือนว่าเหมือนสงกรานต์เหมือนตอนสงกรานต์เนี่ยที่ผมแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้ปล่อยเขาไปมากเนี่ยหลายคนเนี่ยด่าผมเยอะมากเลยนะว่า
어, 가민 한테 어 떤 사람이 가민한 테 두려워하는 사람들 이
ว่าแบบทำไมเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แต่ซึ่งผมบอกว่า
뭐 걱정 하는
คือมันมีที่ดีก็มีที่ไม่ดีก็มีแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับ
지 아 니면 그 냥 에 대해서 여쭤 봤는데 찰리는 아, 그러 는 건 아니 다.
เกาหลีบางคนที่มาจริงๆด้วยนะถ้าใครติดตามเนี่ยก็จะเห็นเลยเหมือนที่ผมพูดทุกอย่างเป๊ะๆเลย
그냥 걱정해 서 관리 를 다
ผมเลยรู้สึกว่าให้เขาอยู่แข็งแรงด้วยตัวเองก่อน แล้วเมื่อไหร่ที่อยากไปไหนอยู่ดีนักแสดงใครทักมาชวนไป เมื่อนั้นน่ะถ้าคุณแข็งแรงคุณเข้าใจคุณแยกแยะได้ทุกอย่างจริงๆเนี่ย เราก็ตามสบายเลย
เหมือนก็ให้เขาเรียนรู้ไปทีละ step
ใช่ครับต้องต้องให้เรียนรู้เพราะสิ่งที่ทำไมผมไม่ได้ปล่อยใครไปง่ายๆ
태 국에 대해서 잘 적 응하 신 후에
หรือเจอใครง่ายๆเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขามีสัญญา
친구 들 만나 고 그런 게 그냥 자 유롭 게
เขามีงานมีภาพลักษณ์ที่ต้องรักษา มีพรีเซนเตอร์ที่ต้องนี่อยู่ไม่ใช่อยู่ดีปล่อยไปนู่นนี่มันมันไม่ได้ ผมยังต้องบอกว่าถ้าวันหนึ่งที่ยังจะทำกับผมอยู่ ผมยังต้องรักษาสิ่งตรงนี้อยู่ แต่เมื่อใดที่ว่ารู้สึกว่าอยากแบบว่าเป็นอิสระอยากไปไหนอยากใครชวนไปไหน ผมตามสบายเลยแค่แค่บอกผมก็พร้อมที่จะปล่อยแบบได้ทุกอย่างเลยใช่ครับผม
ตอนนี้สถานะอะค่ะให้เรียกว่าอะไรดีเอ่ย
อืมถามเขาเลยดีกว่าใช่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 
แฟนไหมหรือยังไง
그 지 금 찰리랑은 어떻게 불러야 되는지 막 어, 여자친구 남자친구인지 아니면 연애 사이인지
ใช่ถามเขาได้เลย
เหมือนแน็ก
ตลกดี
아니면 썸
รอยยิ้มนะ
ตลกดี
사인 지
ฮะ
เหมือนแน็กรอยยิ้มนะ
ไม่เป็นไร
가민님이 좀 답변 드렸으면 좋겠다고 하셨어요.
อ่า
แน็กเขินอ่ะ
찰 리 뭐래요?
สบาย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 
พี่ พี่แน็กเขาถามว่าเออกามินถามว่าพี่แน็กจะตอบว่าอะไรอะคะ
ไม่ผมไม่รู้ผมตอบมาตลอดอยู่แล้ว ทุกคนก็เห็นใช่ป่ะ
ตอบว่าอะไรคะตอบว่าอะไรตอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อ่ะตอบว่าอะไรคะตอบว่าอะไรคะตอบไปครั้งหนึ่งอะ
ไม่ผมไม่ตอบซ้ำแล้วผมตอบบ่อยๆอยู่ตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วให้เขาตอบให้เขาตอบบ้างเออ
찰 리는 계 속 계속 답 을 했다 고 계속 말했다 고
ผมไม่ได้ชอบหวานแหววอยู่แล้วแต่ก็คือให้เกียรติที่สุดเท่าที่ทำได้อะไร
저는
อืม
아마 제가 뭐 저를 아시는 분들은 아시겠지만 어쩌면 찰리보다 제가 더 표현을 많이 할 거예요. 저의 표현은 가식이 아닙니다.
ก็คนที่รู้จักกามินดีอยู่แล้วก็จะรู้ว่าที่กามินแสดงออกไปอะค่ะมันเป็นความจริงว่าเขาแสดงยังไงกับพี่แน็กอยู่
อืมอืมอืม
แต่ว่าพี่แน็กอ่ะพูดออกสื่อบ่อยมากว่าเป็นแฟน
เออ
อืมอืมอืม
นี่แหละ
그리고 찰리는 공개적으로 여자 연애 사이라고 계속 말하고 있는데 가민님은 어떻게 생각하세요?
อืม อืม
그럼요, 제 보이프렌드.
ใช่ใช่ค่ะเป็น boyfriend นะคะ
Boyfriend อ๋อ
ถ้าภาษาไทยนี่คือแฟนนะ
คนรัก
태국 말로 는
คนรักแฟนนะถ้าภาษาไทย
연 애 사이 라고
ที่รัก
ที่รักเลยนะคะขอ one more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  please
แน็กคะ แน็กแน็กเหมือนรอคำนี้มานานใช่ไหม
ไม่ผมต้องบอกว่า แป๊บหนึ่งขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยแกล้งทำเป็นตกใจ
ไม่จริงๆแล้วเขาเคยพูดคำนี้กับเราไหมหลัง
จริงๆเนี่ยมันมีทั้งพูดเล่นพูดอะไรจนบางทีก็คนก็สับสนเหมือนกันผมเลยไม่ค่อยอยากวนให้คนงงหรืออะไรเพราะว่าจริงๆเราเห็นเนี่ยเขาก็บางคำพูดที่ว่าพูดเล่นพูดจริงมาตั้งแต่แรกๆที่ใครเห็นนะแล้วก็เวลาสัมภาษณ์สดทีก็จะมีปัญหาทีผมก็เลยเนี่ยวันนี้อ่ะ <laughs> จัดการให้เขาพูดพูดดีกว่า
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการประกาศเป็นคู่รักกันครั้งแรกเนาะเป็นที่รักกันครั้งแรกเนาะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ก็ก็ดีส่วนผมก็ยังอยู่ในหลักความจริงอยู่ว่าวันเนี้ยมันดูมีความสุขนะครับผมผมตัวผมก็จะพยายามทำให้ทุกอย่างดีสุดแต่ว่าสุดท้ายเรายังอยู่ในในในบนโลกความจริงในชีวิตความจริงอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าอะไรเงี้ยก็ต้องดูกันตามไปผมว่ามันก็เป็นเหมือนชีวิตรักที่ ได้ทุกคนมาติดตามก็เป็นอะไรที่น่ารักดีไปให้เขาฟังนะ
이제 우리는 사랑하는 사이지만
เดี๋ยวเวลาไม่แปลคน
흘 러가는 대 로
เอฟ ซีเขา
흘 러보겠 다고 어떻 게 되든 간
หวั่นไหวแรงมาก ไม่ได้ไม่ได้ขยับนิดหน่อยก็ได้เออ
อ่ะภาษาไทยที่อยากจะสอนน้องตอนเนี้ยอยากสอนว่าอะไรดีให้เรียกแฟนหรือให้เรียก
ไม่เรียกที่รัก
อะไรที่รัก
가 민님한
แฟนหรือที่รัก
ผมไม่สอนอะผมไม่ใช่คน
테 태국 어 를 무슨 말로 가르치고 싶 은 지
อะไรจะเรียกอะไรก็เรียกจะเรียกไอ้แน็กอะไรก็ได้ผมเฉยๆหมดเลยก็คือแค่ขอให้ขอให้น่ารักกับทุกคนที่มาวันนี้ขอให้น่ารักกับทุกคนที่ยังให้โอกาสเราอยู่เพราะต้องบอกว่าคู่คู่รักของเราเนี่ยคู่ผมเนี่ยเป็นคู่ที่ ที่บางคนเนี่ยดูเนี่ยเขามองมันเป็นอะไรที่ไร้สาระมาก แล้วมันเข้าไปกวนชีวิต
อยากให้พี่แน็กเรียกเราว่า
ใครหลายคนมาก มันไปเด้งข่าวอยู่ตรงนู้นบางทีผมเข้าใจมันน่ารำคาญมากไปเด้งใน Facebook ไปเด้งใน ไอ จี คนหลายคนเพื่อนผมไม่ได้อยากดูไม่ได้อยากอะไรอย่างนี้เลย แต่ว่าก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบให้โอกาสเราอะผมอยากเน้นเรื่องว่าให้เขาน่ารักน่ารักกับคนที่ให้โอกาสเขาให้เขาได้มาอยู่จุดนี้ให้เขาได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดีกว่าครับผม
แล้วการกามินล่ะคะกามินอยากให้พี่แน็กเรียกว่าอะไรคะ
그리고 가 민님은 찰리가 가민님을 뭘, 뭘로 불렀으면 좋겠다고 여쭤봤어요.
อืมอืม
어, 가끔 이제 차, 찰리가 <laughs> My Love이라고 부를 때가 있는데 듣기 좋은 것 같아요.
ก็บางครั้งจะมีบางครั้งที่พี่แน็กเรียกกามินว่า my love อะค่ะเขาก็รู้สึกว่าอันนั้นน่าจะโอเคเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่า
เรียกนานแล้วเรียกนานแล้ว
เราเราเรียกได้ไหมคะเรียก
เรียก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 ตอนนี้ได้
ไม่
เราลอง
ไหมคะ
ไม่แต่แต่ว่าถ้าจะเรียกคือจะเรียกแบบแบบชีวิตจริงนะผมต้องบอกว่าข้างหลังผมจะเรียกแบบ
ลองเรียก
my love my love ผมผมจะอาจจะไม่ได้สวีทหรือแบบว่ามันเรียกแบบมุ้งมิ้งมากอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะไม่ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ตามใจใครเพราะผมไม่ได้อยากให้มันเป็นภาพเหมือนที่แบบทุกคู่ที่แบบใครทำอะไรแล้วเราต้องมาตามอ่ะมันเรียกแบบเอ๊ะที่เราเนี่ยคือผมจะเรียก
그 솔직한 모습 으 로 부르고 싶다고 하는
my love my love ของผมเป็นปกติอยู่แล้ว
일부 러 막 보여주는 식으로 하고 싶다고.
ใช่ใช่ก็คือก็คือก็ บางทีก็จะเรียกกามินด้วย เวลาถ้าถ้าหลังกล้องต้องบอกว่าผมจะเป็นคนที่เสียงต่ำมากนะแล้วเวลาเรียกก็คือจะเป็นสองอย่างที่เรียกก็คือกามินกามินกับ my love my love จะมีประมาณนี้แหละใช่ใช่
นะคะ
ชาลี
ชาลี
ชาลีลี่เสียงสูง
นะชาลี
ชาลี
แน็กจริง
가민 님이 어, 현실적으로 찰리를 어떻게 부르고 있는지
전 찰리라고 이름을 부르는 것 같아요.
ส่วนใหญ่ก็จะเรียกชื่อพี่แน็กค่ะแบบชาลี
ใช่เขาจะเรียกชาลีชาลีชาลีครับผม
ๆถ้าถ้าเกิดความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยค่ะความรักครั้งเนี้ยมันไปถึงจุดแต่งงานกันได้อะไรเงี้ยเราเราหวังถึงตรงนั้นเลยไหมคะ
ผมผมผมขอไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่า <laughs> ผมผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่เพราะว่าหนึ่ง
결혼까지 생각하고 있 냐 여쭤 봤는데 찰리는
แม้แต่ตัวผมเองก็ยังเดาไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมเรายังต้องดูอะไรกันอีกยาวนานมากผมไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวังไม่อยากทำให้ทุกคนเสียใจหนักเกินหรืออะไรเงี้ย
그 냥 안 하겠다 고 어,어 떻게 될지 모르지 만
ผมรู้สึกว่า เราพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วก็แคร์คนที่ติดตามเรามากที่สุดผมจะไม่มาให้ความหวังในเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับผมใช่ครับผม
최대 한 어,지 금 을 최대 한 기 억하고 싶다 고.
อยากอยากความสัมพันธ์อยากก็อยากจะดูไปเรื่อยๆกว่านี้ก่อน
อืมอืมก็
ดูแลรักษาไปใช่ไหม
ก็เหมือนตามที่เขาบอกตอนแรกๆเลยนี่แหละที่เวลาเราสั่งเขากี่ครั้งเขาก็จะเป็นเป็นฝั่งผมว่าที่ออกตัวแรงหน่อยแล้วก็จะมีปัญหาตามมาตลอดแล้วก็จะเป็นฝั่งเขาที่บอกว่าอาจจะต้องทุกอย่างมันต้องใช้เวลาทุกอย่างมันต้องใช้เวลาจริงๆแล้วทุกอย่างมันต้องใช้เวลาจริงๆเราก็อยู่กันบนโลกที่มันเป็นความจริงนะก็ต้องขอโทษด้วยถ้าแบบไม่ได้แบบ มีมุมที่มันหวานบ้างมีมุมที่มันอาจดูแข็งกระด้างหรือมุมที่แบบไม่ได้ตามใจทุกคนอะไรเงี้ยก็ต้องแบบแบบอยากให้ทุกคนแบบเปิดใจรับสิ่งตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันไม่ใช่ละครที่แบบว่าผู้กำกับมากำกับว่าบทมันจะต้องเป็นงี้จะต้องมาหอมมาจูบให้ทุกคนเห็นมันไม่ใช่แบบที่ทุกคนเรียกร้อง
보 여주는 식으로만 하는 게 아니라 좀 더 현 실적 알콩달 콩 한 모습 만 보여줄 수 없으니 까 이해해 달라고
เราขอให้มันเป็นไปตามจริง ที่มันเป็นส่วนใครจะชอบไม่ชอบก็ปล่อยให้เป็นตามที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับผม
그냥 있 는 그대
กามินให้พี่
ตอนนี้เรียกว่า
로 그 냥 흘
กามิน happy กับสถานะตรงนี้
그리 고 이, 이 관계에 대해서는 지금 기쁘고 행복하는지.
그럼요. 어, 너무 너무 기쁘고 행복하고 그냥 그 누군가를 좋아할 수 있다는 거는 가, 진짜 기쁜 일이라고 생각을 하고요. 그리고 찰리가 지금 얘기한 것처럼 뭐 어, 결과는 어떻게 될지 모르니까 많이 보완하고 많이 배우고 어, 저희는 아직도 많이 서투르기 때문에 좋은 모습만 보여드릴 수 없을 것 같아요. 저희, 뭐 찰리도 마찬가지고 저도 마찬가지고 서로 진심이고 가식이 없는 사람들이기 때문에 어, 아마 좀 서툰 점이 있어도 이해해 주시고 긍정적으로 저희를 바라봐 주시면 감사하겠습니다.
ก็คือเขายินมีความสุขกับสถานะตอนนี้นะคะแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็ยินดีที่จะแบบคือแต่ว่าด้วยความที่เราจะด้วยความที่ต่างคนอย่างแตกต่างกันอยู่อะค่ะแต่ละคนก็ยังมีส่วนที่แสดงด้านที่ยังขัดเอ่อติดติดขัดขัดกันบ้างก็ยังต้องปรับแล้วก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ปกติที่ทุกคู่ต้องเจอกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ปกติที่มนุษย์เราต้องเจอกันอยู่แล้ว มันจะสวยงามหมดไม่ได้ แล้วยิ่งผมเป็นพวกแบบบางเรื่องผมก็โกหกไม่ได้ด้วยจริงๆอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่อยากให้เปิดใจดูเพราะว่าเราเริ่มกันมาอย่างนี้แล้ว เราก็ได้ดูอะไรที่มันเป็นแบบความจริงด้วยอะไรหลายๆอย่างมุมน่ารักน่ารักด้วยอะไรเงี้ย ใช่ครับ
ตอนนี้เรียกว่าแน็กมีความสุขมากๆเลยใช่ไหมคะ
มีมีความสุขมากผมมีความ <laughs> มีความสุขมากมีความสุขจริงก็หลายคนได้เห็นผมแบบยิ้มแย้มมีความสุขแล้วก็ยังแบบอยู่ให้กำลังใจกันอะไรเป็นอะไรที่น่ารักมากต้องบอกว่าเรื่องผมเนี่ยคนยังอยู่กันมาถึง สามสี่ เดือนเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะเพราะว่าคนจะหายไปอะไรเนี่ยผมไม่รู้สึกแปลกใจเลยเพราะว่าหลายคนที่เขาติดตามเราตอนแรกเนี่ยเขาเหมือนเป็นกำลังใจส่งให้เราขึ้นเรือไปไปพอวันหนึ่งมันประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกคนเข้าใจดีแล้วแบบความรักมันก็เป็นอะไรที่พัฒนามากขึ้นทุกคนก็อาจจะเหมือนแบบว่าส่งน้องถึงที่แล้วอะไรเงี้ยผมขอบคุณทุกแฟนคลับตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นนี้เลยใช่ผมขอบคุณทุกคนจริงๆมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
อืม
팬들한테
ยาวๆนะบอกเขาพูดยาวๆ
그리고 팬들한테 무슨 말씀을 하고 싶은지 좀 길게 부탁드리겠습니다.
아, 어, 정말 항상 감사드리고요.
อ่าอ่าอ่าถามคำถามก่อนนะคะ
어, 잠 깐만, <laughs> 길게,어,
ก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ
어, 어제도 정말 행복하고 오늘 여러분들을 만나 마- 어, 이전에 드라마가 있냐고 아냐고 물어봤는데 드라마가 있는 사실을 알고 어, 저희도 뭐 마- 마냥 괜찮 유쾌하지는 않지만 그래도 잘 극복하고 제가 다시 와서 여러분들을 다시 볼 수 있는 기회였기 때문에 조금 조금 어, 더 그 뭉클하고 감사하고 그런 마음이었어요. 그래서 어저께 혼자 일기를 엄청 저는 좀 일기를 많이 쓰는 편이거든요. 그래서 이제 저도 마찬가지지만 드라마로 인해서 저만 힘, 저희만 힘든 게 아니라 이제 팬 여러분들이 더 힘들고 그럴 거란 말이에요. 그래서 저는 그게 더 걱정되고 저는 걱정하지 마세요. 저는 그래도 꽤 잘 어, 회복하고 굉장히 좋게 생각하는 편이기 때문에 드라마나 이런 거는 신경 쓰지 말고 팬 여러분들께서 그냥 믿고
โอ้ พอยาวก็ยาวเหยียดเลยเว้ย
그 냥 긍 정적으로 어, 모든 것을 긍정적으로 생각해 주시고 바라봐 주시고 그렇게 살아가 주시면 감사하겠습니다.
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะแล้วก็ยินดีมากๆแล้วก็ที่ก่อนหน้านี้มีพูดถึงเรื่องดราม่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นแต่ว่าเขาสองก็คือมันไม่ได้รู้สึกดีอยู่แล้วค่ะที่เกิดดราม่าแล้วก็เขารู้สึกเป็นห่วงแฟนคลับด้วยไม่ใช่แค่ว่าตัวพี่แน็กกับตัวกามินสองคนที่รู้สึกไม่ดีแต่แฟนๆก็จะเป็นห่วงด้วยก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ต้องเป็นห่วงเขานะคะเพราะว่าเขาสามารถผ่านไปได้อยู่แล้วแล้วก็คลี่คลายไปได้ด้วยดีอยู่แล้วค่ะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยช่วยเอ่อให้กำลังใจมาตลอดแล้วก็สนับสนุนมาตลอดค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ในการเดินทางกลับเกาหลีครั้งถัดไปเนี่ยอ่าได้คุยกันแล้วหรือยังว่าคุณแน็กชาลีจะขอไปด้วยหรือว่าคุณกามินอนุญาตแล้วหรือยัง
เรื่องขอผมไม่พูดถึงแล้วผมพูดตั้งแต่
한 다음에 한 국 갈, 갈 때 찰리랑 같이 갈 건 차, 찰리를
เดือนแรกที่ผมคุยแล้วแต่ว่ามันก็มีหลายๆอย่างที่มันต้องปรับตามความจริง
갈 건지 아니 면
หลายๆอย่างที่ว่า
갈 건지 얘기하셨 냐 고 물어
แรกๆนะผมบางทีผมก็มาทบทวนว่าเออเออมันก็คงแปลกจริงเหมือนที่เขาบอกนะว่าแบบอยู่ดีเราพุ่งไปอย่างนั้นมันก็ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาต้องแบบอะไรที่เขาพร้อมถ้าเขาพร้อมเหมือนที่เขาบอกเพื่อนๆถ้ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องละเอียดอ่อนที่หลายคนต้องมาทะเลาะกันแทนผมเลยอย่าลืมว่านี่คือผมและนี่คือเขาผมจะไปเที่ยวกันเมื่อไหร่
เข้าใจ
찰리 도 그냥
มันก็เป็นเรื่องของผมกับเขา
아직 얘 기 안 했지 만 어떻게 하 든
หรือว่าผมจะไป ไปไหนกันแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกเนี้ยพวกแบบว่าเพื่อนๆไม่ต้องมาทะเลาะกันแทนผมมันเป็นเรื่องเหมือนที่
둘이서 얘 기하는 다 고 그런 식 으로 그 리고 팬 들도 싸 우지 말 라 말아 달라 고 이거 는 우 리끼 리
คนสองคนคุยกันอยากเปลี่ยนแผนตอนไหนอยู่ดีอยากขึ้นเรืออยู่ดีไม่อยากขึ้นเรืออยู่ดีอยากไปประเทศนี้อยู่ดีไม่ได้อยากไปมันเป็นสิทธิ์ของตัวเขาแล้วก็เป็นสิทธิ์ของผมจริงๆเรื่องนี้ก็เลยแบบว่าผมผมขี้เกียจตอบเอาใจคนแล้วผมก็รู้สึกว่าตอบมันความจริงนี่แหละใครรับได้ก็รับได้ใครรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยผมก็ยังขอบคุณทุกคนที่อยู่กับเราแล้วก็คือเราได้อยากให้เห็นความจริงใจกันนะแล้วก็อย่ามองเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องง้องแง้งกันหมดเพราะเราโตกันมากๆแล้วอะไรเงี้
이야 기이기 때문 에 그 냥 바 꾸셨으 면
ก็ทุกอย่างอยู่ที่สถานการณ์ความเหมาะสมและความเป็นจริง
ย ใช่ ทุกอย่างอยู่ที่อยากไปไหนก็ไปอยากไปเมื่อไหร่ก็ไปอยากกินอะไรก็ค่อยไปกิน
뭐 든 이 왜
แล้วก็
현실 적
อยู่ที่เราสองคนจะตัดสินใจส่วนความน่ารักมุมมองอะไรที่เพื่อนๆอยากเห็นและที่เราแสดงให้พวกคุณเห็นได้เนี่ยผมก็จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
으 로 가고 싶으면 가고 안 가고 싶으 면 안 가 고 그런 식으 로
ขออนุญาตถามกามินคำถามสุดท้าย แล้วคิดว่าน่าจะอนุญาตให้
อนุญาตอนุญาต
อนุญาตให้แน็กไปเกาหลีด้วยได้เมื่อไหร่หรือตามความเหมาะสมของเราอะไร
เออคิด อยากให้ไปเที่ยวบ้างไหมอะไร
그리 고 찰리를 한국으로 허락, 어, 하, 찰리로 한국으로 부를 때 언제가 좋을지 여쭤봤어요.
อย่างเงี้ยค่ะ
한국으로 부를 때요.
네.
저희가 서로 일을 안 할, 안 하고 좀 시간적으로 여유가 있을 때 같이 가고 싶어요. 시 간이 된다면.
ก็ ก็คือถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีงานแล้วก็ว่างกันทั้งคู่ก็อยากจะชวนให้พี่แน็กไปด้วยกันนะ
อืมอืมอืมคือต้องต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องทำงานแบบว่าไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีเขากลับไปเหมือนที่หลายคนไม่ได้ทราบเลยคือเขากลับไปแล้วถ้าสมมติเขามีทำงานอะไรของเขาเนี่ยเราก็เราไม่ได้เหมือนเด็กที่แบบว่า ต้องไปให้ได้อะในเมื่อมีการคุยกันมีการทำงานคนไม่พร้อมเราก็ไม่ไปแค่นั้นเองเราจะไปเมื่อไหร่ก็ได้หรือว่าทางครอบครัวเข้ามาเที่ยวไทยก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะบ้านผมก็ไปเที่ยวกันผมก็ไปเที่ยวกันบ่อยแล้วด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
ตอบได้ลูก ตอบได้โอเคจบ
ฝากเลย